แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับนั่นคือการประกาศผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งครับ
ครับผมวันนี้นะฮะผู้แข่งขันทั้ง 7 คนก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่นะฮะเพื่อจะมอบความสุขให้กับท่านผู้ชมและคนไทยทั้งประเทศ และเพื่อจะบอกให้พวกเรารู้ครับว่าพวกเขารักในสิ่งที่พวกเขาทำมากแค่ไหน และนี่คือ 7 คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
เอาละครับและตอนนี้นะฮะคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะฮะรวบรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอเชิญนะฮะผู้หญิงคนนี้นะฮะ Scorekeeper
สวัสดีครับ เพิ่งจะได้อยู่ใกล้ๆเป็นครั้งแรก
ปกติต้องขึ้นข้างนู้นใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ก็เลยเปิดไหล่ข้างนั้น
เปิดไหล่ข้างนี้โชว์ครับ อันนี้
นั่นแขนหรือขาคะ
แขนครับคุณ บ้า ใครกูแรงมากใครบ้าจะมาใส่เกงขาสั้นออกทีวี ขอบคุณมากนะครับ แขนจริงๆด้วย
คุณผู้ชมครับ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเราคิดเป็น 10% และอีก 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS และดอกจัน 4930 รวมถึงทางแอปพลิเคชัน The Star 9 และตอนนี้ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมากที่สุดนะครับไปยังผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดนะครับและผู้ที่ได้มากที่สุดนะครับวันนี้ได้ไปถึง36คะแนน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ ดีครับ
ถือว่าเป็นการแข่งขันในโจทย์เพลงร็อกได้อย่างงดงามนะฮะดีหมายเลขหนึ่งฮะกวาดคะแนนถึง36คะแนนด้วยกัน
และอันดับที่2นะครับ ตามมา จะว่าห่างก็นิดหนึ่งนะฮะแต่จะว่าไม่ห่าง ก็ได้นะครับอันดับที่2นะครับได้ไป19คะแนนนะครับและเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ ตั้มครับ แต่ อย่าวางใจใดๆทั้งสิ้นเพราะอันดับที่
อ่าฮะ
3 ห่างจากอันดับที่ 2 เพียงแค่ 1 คะแนน อันดับที่ 3 นะครับได้ไป 18 คะแนนครับ ซึ่งก็ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ บูนครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้คะแนนเลยนะฮะจาก100เสียงในห้องส่งวันนี้ได้ไป18คะแนนฮะ
และตอนนี้นะครับมาถึงอันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 4 ในวันนี้นะครับได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งไป 10 คะแนนครับ และเขาก็คือ อ้นครับ และตอนนี้มาถึงอันดับที่ 5 นะครับซึ่งต้องบอกว่าคะแนนใกล้กันมากๆนะครับอันดับที่ 5 ได้ไป 8 คะแนนครับ ซึ่งก็ได้แก่ ดิวครับ ตอนนี้นะครับเหลือคริสและ แบมบี้นะครับซึ่งมี1คนนะครับได้ไป7คะแนน และอีก1คนได้ไป2คะแนนครับ และชื่อที่ผมจะประกาศนะครับคือรายชื่อของผู้ที่ได้อันดับที่6นะครับได้คะแนนไป7คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะครับและเขาก็คือ คริสครับ นั่นหมายความว่าแบมบี้นะครับคือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดในวันนี้นะครับคือได้ไป2คะแนนครับผม
ครับผมท่านผู้ชมครับคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนับเป็น 10% ของคะแนนทั้งหมดนะครับผมเรายังเปิดรับคะแนนอีก 90% จากผู้ชมทั้งประเทศอยู่นะฮะ ส่งคะแนนคุณไม่ได้ครับก่อนวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นทั้งทาง SMS นะครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่คุณอยากให้ไปต่อนะฮะและส่งมาที่ 4242899 ครับหรือกดดอกจัน
ครับผม
4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกครับหรือทางแอปพลิเคชัน The Star 9 ก็ได้นะครับสะดวกรวดเร็วทางสมาร์ทโฟนของคุณนะ
ใช่แล้วครับ ครับผม
เรารับคะแนนจนถึงวันพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากให้ใครได้ไปต่อส่งคะแนนมาก่อน6
ครับ
โมงเย็นวันพรุ่งนี้นะ
คุณแฟรงค์ครับ
และ ครับผม
จะบอกว่าถ้าเราสังเกตจากคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งวันนี้เนี่ยนะฮะคุณคะแนนไม่ห่างนะครับ
ไม่ห่างกันนะ
ค่อนข้างใกล้กันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
มีผลมากๆเลยนะฮะที่อีก 90% นะฮะที่จะมีผลทำให้ใครได้มีโอกาสได้ไปต่อนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะฮะวันพรุ่งนี้ผู้มีคะแนนน้อยสุด1คนจะไม่ได้ไปต่อกับเราฮะและเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมครับเรามีผลงานของพวกเขาในวันนี้มาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ หมายเลข2โอนมาในเพลงวัดใจ
เราก็ไม่กล่าวสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้
หมายเลข3บูนมาในเพลงเพียงพอ
ว่าฉันที่เธอก็เลยไม่เคยต้องการไขว่คว้าอะไรไม่ดิ้นไม่ทรมานหวั่นไหวก็หยุด และมันคงกว่าเดิม
หมายเลข4คริสมาในเพลงจีจ๊ะ
อย่ามาทิ้งใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาเธอแต่เธอทิ้งจ้าฉันก็ต้องไป
หมายเลข5 BamBi มาในเพลงจะรักหรือจะร้าย
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้ว่าเธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ
หมายเลข7ดิวมาในเพลงทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เพราะมันต้องทนอยู่เพื่อสู้ความจริงให้ไหว
หมายเลข8ตั้มมาในเพลงเธอยัง
รอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที
หมายเลข1บีมาในเพลงเสียใจได้ยินไหม
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้ชีวิต
อย่าลืมนะครับรักใครชอบใครส่งคะแนนโหวตของคุณมาให้พวกเขาได้ทั้ง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกและช่องทางล่าสุดกับแอปพลิเคชัน The Star 9 เราเปิดรับคะแนนโหวตจากคุณผู้ชมจนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็น สิทธิ์ในการตัดสินว่าใครจะได้ไปต่อเป็น 6 คนสุดท้ายอยู่ในมือคุณจนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นครับร่วมกันตัดสินได้ครับว่าใครจะได้เป็น 6 คนสุดท้ายนะฮะกับการโหวตคะแนนให้กับผู้แข่งขันที่คุณชื่นชอบครับผม
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทาง SMS นะครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่คุณอยากจะให้ไปต่อในวันพรุ่งนี้แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่คุณอยากจะให้ไปต่อนะฮะแล้วกดโทรออกครับและช่องทางสุดท้ายครับง่ายๆกับแอปพลิเคชัน The Star 9 ที่ทำให้คุณส่งคะแนนโหวตได้อย่างรวดเร็วทางสมาร์ทโฟนของคุณย้ำอีกทีนะฮะวันพรุ่งนี้บนเวทีนี้จะเหลือเพียงแค่ 6 คนเท่านั้นครับ
ใช่แล้วนะฮะและผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าคะแนนที่เราประกาศไปนะครับคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะฮะเราคิดเป็น 10% นะครับเพราะฉะนั้นอีก 90% นี้มีผลมากๆนะครับว่าใครจะเป็น 6 คนนะฮะที่จะได้ไปต่อในสัปดาห์ต่อไปนะฮะ
บอกไว้หน่อยว่าคะแนนกลางสัปดาห์มีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลานะฮะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาวันพรุ่งนี้ฮะเราจะนำคะแนนของคนไทยทั้งประเทศไปรวมกับคะแนนอีก
ครับ ฮะ
10% ของ100เสียงในห้องส่ง
ครับ
และคนที่มีคะแนนน้อยที่สุด1คนจะไม่ได้ไปต่อกับเราเชื่อว่าท่านผู้ชมไม่อยากให้เป็นคนที่ท่านผู้ชมเชียร์อยู่อย่างแน่นอนฮะ
เพราะฉะนั้นอย่าวางใจนะครับเพราะว่าดูจากคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนี้แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีมากไม่ห่างกันเลย
ไม่ห่างกันเลยครับขึ้นอยู่กับการตัดสินของคุณคนไทยทั้งประเทศเท่านั้นครับผม
ครับ ครับผมนะฮะและ3ท่านนี้ก็ต้องไปโหวตด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ถึงแม้จะให้คำแนะนำดีๆนะฮะแต่ก็ต้องร่วมโหวตด้วยเช่นกันแล้วก็โหวตกันทุกสัปดาห์
นะฮะ ครับ ถูกต้องแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับพี่โจพี่มาพี่เพชรครับ
นะครับผม
สำหรับคำแนะนำดีๆในวันนี้นะฮะเชื่อว่าน้องๆได้ไปเยอะเลย
ครับผม ครับผมแล้วก็เสียงดนตรีเพราะๆนะฮะวันนี้จากวงฟิวเจอร์
ขอบคุณเซเลบของเรานะครับพี่ปูแบล็คเฮด
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารักคนนี้
น่ารักอ่ะ
<laughs> เอาละครับผมแล้วขอบคุณท่านผู้ชมทั่วประเทศนะฮะและท่านผู้ชมในห้องส่งด้วยครับ ที่สำคัญขอขอบคุณร้อยเสียงในห้องส่งด้วย
เอาละครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของน้องๆ The Star ได้ที่ www.thestar.gmember.com นะครับและร่วมเป็นกำลังใจได้ที่ facebook.com/coca-cola ครับ
ครับผมย้ำอีกทีนะฮะว่าวันพรุ่งนี้จะมีคนได้ไปต่อเพียงแค่ 6 คนเท่านั้นเส้นทางสู่ความฝันของพวกเขาบนเวทีนี้จะสั้นหรือยาวแค่ไหนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณคนไทยทั้งประเทศครับ
และพรุ่งนี้นะฮะเราจะมีการรวมตัวของต้องบอกว่าเป็นแชมป์เดอะสตาร์ถึง2คนนะฮะมาเยือนเวทีเดอะสตาร์ของเราด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเสียงดีกันทั้งคู่และร้องเพลงทีไรก็จี๊ดใจตลอดนะฮะนั่นก็คือโดมและแก้มนั่นเอง
เตรียมพบกับพรุ่งนี้นะฮะและพรุ่งนี้กลับมาพบกันสดๆนะครับ
ครับผม
3 ทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะฮะกับการประกาศผลนะครับ6คนที่จะได้ไปต่อมีใครบ้างติดตามพรุ่งนี้กับ The Star ค้นฟ้าคว้าดา
ลาไปกันครับสวัสดีครับ
ว
ขอขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน Clean and Clear Gel Foaming Facial Wash บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ Head and Shoulder Eversense AIS 3G Toyota Yaris น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย เครื่องสำอาง CA และเครื่องดื่มโค้ก
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลง ให้เพลงได้ถูกต้องไป